ละครแม่ผัวตะบันไฟแม่ยายตะไลเพลิงชวนแฟนละครร่วมกิจกรรมวันสบายๆกับผู้ชายอบอุ่นอั๋น วิทยาอาทิตย์ที่สิบแปดกันยายนนี้
ค่ะใครที่เป็นแฟนๆละครเรื่องแม่ผัวตะบันไฟแม่ยายตะไลเพลิงนะคะ
ฮะ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยแหละค่ะตอนนี้บอกว่าเนื้อหากำลังเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
พระเอกของเรื่องนี้ค่ะก็เลยมาเชิญชวนนะคะพาแฟนๆเนี่ยแหละค่ะไปร่วมกิจกรรมแหมชื่อนี้ดีมากเลยนะคะวันสบายๆกับผู้ชายอบอุ่นอั๋น วิทยา
อืมก็อบอุ่นจริงๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะนะแหมดูสิครับอืม
สวัสดีครับ
ผู้ชายยังรู้สึกอบอุ่นเลยใช่ไหมคะ
อ่าตัวใหญ่นะตัวนี้พักนี้ตัวใหญ่ขึ้นไหมเลยรู้สึกอบอุ่นขึ้น
มีฟิตนิดหน่อยครับ จริงๆแล้วผมเคยอ้วนกว่านี้ครับ แต่ตอนนี้ลดลงมาแล้วครับ
มีมี
เหรอ
อืม
มีแซวบอกว่าชื่ออวบอั๋นละ
จริง ๆ ตอนเด็กอ้วนครับคงเลยพ่อแม่คงตั้งอบอ่านมั้งครับก็เลยเหลืออ่านอย่างเดียวครับ
ค่ะอวบอั๋น
อ๋อก็เลยอั๋น
ครับผม แต่ตอนนี้ไม่อ่านนะครับ
นะ
ตอนนี้หน้าเรียวลงหน่อยครับ มีคนล้อเยอะครับช่วงนี้
อืม อืมเป็นยังไงบ้าง feedback ละครเรื่องนี้เพราะว่าอั๋นรับบทแบบจะจะสบายสบายก็ใช่อยู่นะฮะบทบทบทนี้นะฮะ
ใช่ครับแต่ว่าก็ยากอยู่นะครับ เพราะถือว่าเป็น
อืม
comedy เรื่องที่สองของผมนะครับ แต่ว่าปกติจะเล่นเป็นดราม่านิ่งๆ
ค่ะ
แต่
เออ
อืม
ว่าเรื่องนี้ทุกคนจะพูดกัน เอ๊ะ ดูเราเปลี่ยนเปลี่ยนไปเหมือนกัน คือดูไม่นิ่งแล้ว
ค่ะ
ดูไม่นิ่ง
ใช่
คือดูมีอะไรมากขึ้น ดูมีสีสัน สามารถมีปากมีเสียง ทะเลาะวางแผนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่ออั๋นก็ทะเลาะเป็นนะอย่างงี้
อ่า อ่า
เป็นครับ <laughs> เป็นครับ แล้วก็มีสองแม่ด้วยครับ ซึ่งแบบเข้าขากันแบบว่า
ค่ะ
โอ้โห
เออ
มีพี่เกริกชิลเลอร์นี่ก็ตัวขำครับ ไม่ว่าจะซ้อมหรือเล่นจริงนี่ก็จะแบบ
เออ
ไม่ไหว
ค่ะ
ส่วนน้องแพทนี่ก็เต็มที่เพราะเคยร่วมงานกันมาแล้ว ก็เลยสบายแล้วก็เวลาถ่ายทำนี่ก็โอ้ชิวๆเลยครับ
อืม
ชิวๆนะคะมีความสุขด้วยนะคะมา
ครับผม
ฮะ
พูดถึงกิจกรรมบ้างค่ะกิจกรรมนี่แฟนๆละครจะร่วมกิจกรรมนี้ได้ยังไงคะ
ครับ ก็มาตอบคำถามนะครับที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวีสาม ดอท คอม นะครับ ก็มาสมัครสมาชิกลงทะเบียน
ครับ
ค่ะ
อืม
คำถามง่ายๆเลยครับ
ว่าไงครับ
ว่าของดีของแม่สีจันทร์คือแม่ของผม
อือฮึ
อ่า
แล้วก็ของเจ๊กิมกีแม่น้องแพท
อ่า
ของดีเขาคืออะไร ถ้าดูละครนี่ตอบได้แน่นอน
อ๋อ ของกินนะนะ
ครับ
ทั้งสองอย่าง
เอา
ใช่
เฉลย
แต่ว่าแต่ยัง
เลยไงไม่ใช่
ยังยังยัง
ยังยังแต่ว่า
อ๋อยังเหรอคะ
ยัง
จะมีแต่แต่จริงๆมันไม่ยากมันมีตัวเลือกให้เลือกครับไปสมัครก่อนนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าเราจะปิดรับสมัครแล้วก็ตอบคำถามเนี่ยวันที่ สิบห้า กันยายน
อ๋อก็อืม
แล้วก็ประกาศผู้ที่โชคดีนะครับวันที่ สิบหก กันยายนนี้
เพราะว่ารับไปเนี่ยจำนวนจำกัดนะคะ
ครับ
จำกัดครับ สามสิบห้า
ฮะ
ท่านเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
สามสิบห้า
ฮะ
ครับ
สามสิบห้า
ฮะ นี่จริงๆใครดูภาพเนี่ยนะฮะก็แทบจะเฉลยกันไปแล้วล่ะเนี่ยนะใครที่ดูละครด้วยเนี่ยนะ
เอาเหรอคะ
ใช่
ฮะ
ค่ะไม่ยากเลยนะอ๋
ไม่ยากเขาพูดกันเยอะด้วยใช่
อืมฮะ
อนะคะ
พูดกันบ่อยในละครนะครับ
แล้วกิจกรรมเนี่ยไปไปที่ไหนคะ
ครับ ก็จะล่องเรือครับ ก็ออกจากกรุงเทพเลยครับ ก็ล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
ก็จะไปไหว้พระกันครับ ไปทำบุญกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นอะไรที่เราคิดว่ามันน่าจะดีที่สุด
อืม
เพราะว่าล่องเรือนี่คือรถไม่ติด แล้วก็เดินทางไปหลายที่
ฮะ
แล้วก็อาจจะมีผมอาจจะมีร้องเพลงบ้างบน
อืม
นี
เหรออ๋อเพราะว่า
เรือ
่
งานนี้ไปคนเดียวแล้วทำไมไม่พาน้องแพทไปไปด้วยฮะหรือไง
เดี๋ยวเขามาแย่งแฟนคลับผม ไม่ใช่พูดเล่นครับพูดเล่น
อ๋อ
ไม่หรอกครับพอดีว่าด้วยด้วยพื้นที่ของเรืออาจจะจำกัดนิดนึง
อ๋อ
เดี๋ยวถ้ามากันหลายคนเดี๋ยวแฟนคลับต่างคนต่างมามันจะเยอะ
อ๋อ
เออ
อ๋ออธิบายแทบไม่ทันนะ
ค่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าก็จะมีทีมงานไปช่วยกันครับรับรองสนุกแน่นอน
อืม
อ่าวันที่สิบแปด
อืม
ครับผมวันที่ไปครับ
กันยายน
สิบแปด กันยายนครับ
ค่ะแต่ว่าการที่จะเข้าไปตอบคำถามเนี่ยนะคะวัน
ครับ
ครับ
นี้จนถึงวันที่สิบห้ากันยายน
สิบห้ากันยายนครับใช่ครับประกาศวันที่สิบหกกันยายน
ค่ะแล้วก็ อ่าออกประกาศ สิบหก เลย
ใช่ครับ
นะคะ ก็ไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ ไทยทีวีสาม ดอท คอม นะคะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
น้องอวบอั๋น
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
นี่ท่านผู้ชมครับอั๋นนี่กล้ามใหญ่มากนะครับเนี่ยฮะโอ้โหเขาบอกเขาวิดพื้นดูสิ
เออพี่ครับ พี่ครับยังไงก็ฝากกันนะครับแฟนคลับ มาสมัครกันเยอะๆครับ
ครับเราพักกัน